สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้เรามาทำ ที่ ไอ้นี่นี่เราจะทำ เป็นชั้นปลูกมะพร้าวนะเพราะว่า มะพร้าวนี่ เราจะปลูกริมตลิ่ง พื้นที่ริมตลิ่งน้อยน้อยครั้งนะที่เราจะ ทำประโยชน์ได้ส่วนมากเราปลูกตะไคร้นะครับ ตัวนี้เนี่ย <coughs> เราทำชั้นแรกนี่ ชั้นแรกนี่คือสูงกว่านิดนึง ดูแล้วมัน มะพร้าวพวกที่ผมปลูกไว้นะ ไม่ใช่ผม <laughs> ที่ตรงนี้เราซื้อจาก จากน้องอีกทีหนึ่งนะเขาปลูกไว้นี่สูง ผมว่าสูงเกินกว่าระดับน้ำมาก พอน้ำขึ้นเต็มที่ก็ยังเหลือเป็นศอกนะครับ ซึ่งมะพร้าวนี่ถึงแช่น้ำนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นรอบนี้ฝั่งนี้เราถมดินมาใหม่ ถมดินมาใหม่เราก็เลยจะปลูกมะพร้าว ก็ได้ประมาณ สามต้นนะครับ <coughs> จากตัวนั้นมาไม่นับตัวนั้นก็อีกได้อีกสามต้น ซื้อน้องมาใหม่นะประมาณสัก งานเสร็จๆนะครับ ก็เลย ก็เลยจะปลูกมะพร้าวให้มันเสร็จเนาะข้างบนนี่เราจะทำ ถมเพื่อเราถมเพื่อที่จะทำโรงรถนี่ให้มัน มาอีกนิดนึงแต่ก่อนโรงรถอยู่นู่นเลยนะครับ ปลายก็อยู่คือต้นกล้วยนั่นนั่นเลยนะ คือท้ายรถจะโผล่ถนนนะครับ เราก็เลยถมมาได้อีกประมาณสักเมตรครึ่งนะ แล้วเราค่อยก่อกำแพงก็ได้นะตัวนี้นี่ เราก่อก่อกำแพงขึ้นก็ได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ให้เดินเพราะว่าทำไมถึงเดิน เราจะได้การเดินนี่เราจะได้ตัดหญ้าได้นะหญ้านี่มันก็จะเกิดไปทั่วแหละครับริมน้ำนี่ก็จะเกิดมา นี่ สระน้ำที่เหลือน้อง <laughs> เราได้ประมาณหนึ่งส่วนสามนะครับเขา เขาก็ได้สองส่วนนะนี่เห็นไหมสระบริเวณนี้จะมี จะมีชายที่รถเขาทำไว้เพื่อให้ปลามาเล่นนี่ มันจะกว้างประมาณเมตรกว่า ผมก็เลยถมชายนี้เสร็จ ถมชายนี้เสร็จ ของของเขาจะถึงต้นกล้วยนี่นะครับนี่ เราก็ไม่เกินที่เขานะ ถมชายนี้เสร็จนะมันอาจจะไหลลงไปก็ก็ตามแต่เราต้องทำทางเดินก่อน ถ้าจะปลูกมะพร้าวหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าไม่มีทางเดินนี่เรา จะเดินมาทำความสะอาดไม่ได้ เราลองก็จะขุดนะครับทีนี้ ขุดลงอีกนิดหนึ่งครับมันรู้สึกมันสูงเกินไป คืออยากให้ต้นมะพร้าวนี่อยู่ชิดน้ำมากที่สุดนะเวลาน้ำขึ้นเต็มที่นี่ก็ ให้มันติดน้ำยิ่งดีนะครับ หมายว่า น้ำถึงต้นมันยิ่งดี คืออีสานมันจะแล้งเยอะนะครับ เวลาหน้าแล้งนี่ก็จะ มากกว่าหน้าฝน ฝนที่ขึ้นมาถึงมันก็อยู่ประมาณสี่เดือนห้าเดือนไม่เต็มที่นะ ห้าเดือนเพราะฉะนั้นนี่ ตัวที่ ตัวที่เราใช้แช่น้ำนี่ก็จะขาดอีก เจ็ดเดือนนะครับ ถามว่าเป็นยังไงก็ลดอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ลด เราก็ลด คำว่าลดก็คือเอา เอา สปริงเกอร์มาใส่ให้นะครับถ้างั้น ก็ไม่สวยนะต้นมะพร้าวเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราปลูกไว้เฉยๆใกล้น้ำมันจะลงไปดูดน้ำ อย่างเดียวนี่ ก็คือมันกินไม่รอบทิศนะครับ ถ้ากินรอบทิศมันก็จะทำให้มันตัวโตขึ้น โตขึ้นไวนะครับ เราก็ต้อง ทำอย่างนั้นนะครับ ตัวริมๆแบบนี้เราต้องเหยียบลงก่อนนะครับนี่เพื่อให้มันแน่น ถ้าฟูๆอย่างนั้นเวลาฝนตกมาก็สไลด์หนีหมด เราจะเอาพวก พวก ตะไคร่ตะอะไรมาก็ได้นะครับ มา มาทำกันตะลิ่งปลูก ปลูกกันตะลิ่งไว้ แต่จะรกหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ระดับปีแรกเนี่ย เป็นปีที่มันจะสไลด์เนาะ เราปลูกไว้ปีหนึ่งปีต่อมาเราก็ขุดทิ้งก็ได้นะครับ ลงมาประมาณเกือบฟุตเลยนะครับนี่ จากระดับที่ขุดไว้เดิมเรากะไม่ถูก พอนี้เราต้องเหยียบนี้ก่อนนะครับเพื่อ ข้างล่างนี่มันมีดินรับเราอยู่ มันลงก็กดลงเต็มอย่างนี้แหละ มันจะทำให้แน่นนะครับ เหยียบลงเสร็จเราก็มาถมอีกทีนึง พุดแล้ว ขุดย้ายมะพร้าวนะครับเพราะว่า เขาคิดถึงกันไป ไม่ได้ระดับ เสร็จแล้วนะครับทางเดิน ฝั่งนี้เนี่ยถึงที่เรา <laughs> เกินที่เราไปนิดนึงนะครับ ตะลิ่งพวกนี้นี่เดี๋ยวดินกลับคืนไปนิดนึงเพราะว่า มันจะได้สูงระดับรถเนาะ แต่ที่เดินนี่โอเคนะครับนี่ ต่ำกว่ามะพร้าวที่ปลูกไว้เดิมอยู่นิดหน่อย นะครับ ระดับทางเดินทำได้สบายแล้วตอนนี้ คือเดินได้นะครับเดินลงมาปลูกนั่นปลูกนี่ได้เห็น เห็นหลังบ้านว่าจะมาปลูกตะไคร่นะครับ ตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร่ตะไคร้ ก็ ก็ใช้ได้นะครับเพราะเพราะกลัวหน้าดินมันจะยุ่ยลงไปเยอะ พร้อมตะลิ่งลงไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย รอยปลูกเดิมเราต้องย้ายนะครับเพราะว่า ห่างจากที่ที่เราอยากปลูกเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลย เมตรกว่านะครับ ก็ต้องย้ายน้องเข้า เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนวันนี้เนี่ย จะสามโมงแล้วยังไม่ได้ ดุกดิกอะไรเลย <laughs> หิวนะ โอเคนะครับวันนี้ ก็ คนงานมาช่วยอีกหนึ่งวันนะครับ สะพานเรายังไม่เสร็จ หลังบ้านนี่ปลูกไอ้ผักเต็มรอบเลยนะครับ ขยันไม่เข้าเข้าเรื่องนะ <laughs> ท่อน้ำตรงนี้แตกนะเราต้องเคลียร์ปัญหา ที่หนึ่งช่างมันเถอะเอาไว้ก่อนนะ สะพานเรายังไม่เสร็จนะครับ เมื่อคืนนี้หมากลับไปนอนไม่ได้ตัวหนึ่งมันกลัว เราต้องรื้อพวกนี้แล้วก็ทำไม้เสร็จ แต่ที่ทำใหม่นี่แข็งแรงมากนะครับนี่ แม้แม้ดูไม้จะบางๆนี่แต่ว่าเป็นไม้ แล้วเราทำคานถี่เนาะ แล้วก็เป็นไม้ไอ้ ไม้เต็งนะครับมันก็โอเคนะ ให้เขารื้อไม้อีกอยู่ เพื่อที่เราจะได้ทำ อันนี้ต่อเนื่อง เออลื้อลื้อซุปนานแล้วละออก วันนี้เรามีกับข้าวอะไรครับ
พี่พี่ดูตัวใหญ่มาก ราคาถูกเวอร์
ห้าบาทเหรอ
ไม่ค่ะ ยี่สิบ
ยี่สิบเอง
ยี่สิบเอง เดี๋ยวหลังบ้านไปปิ้งแล้วหลังบ้านก็จะ
อ๋อ สามตัวยี่สิบปนปนไหม
ตำ ตำถั่วค่ะ
ตำถั่วกินกับปิ้งปลานะ
ปิ้งปลาตำถั่วจ้ะ
โอเคนะครับวันนี้มีความสุขทุกท่านครับกับบรรยากาศบ้านๆของพวกเรา